วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2025 หัวข้อ นมัสการ ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 27 ข้อ 27 ถึง 30 กล่าวว่าพวกทหารของเจ้าเมืองจึงพาพระเยซูไปไว้ในศาลาปิโตเรียมแล้วก็รวมทหารทั้งกองไว้ข้างหน้าพระองค์และเปลื้องฉลองพระองค์ออกเอาเสื้อสีแดงเข้มมาสวมพระองค์เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรพระองค์แล้วเอาไม้อ้อให้ถือไว้ในพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์และได้คุกเข่าลงต่อพระพักตร์พระองค์เยาะเย้ยว่ากษัตริย์ของพวกยิวเจ้าข้าขอทรงพระเจริญแล้วก็ถ่มน้ำลายรดและเอาไม้อ้อนั้นตีพระเศียรพระองค์ ข้าพเจ้าสงสัยว่าพระเยซูทรงคิดอะไรในขณะที่พวกทหารคุกเข่าต่อหน้าพระองค์ นี่เป็นครั้งที่สองที่สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อพระองค์ทรงเยาว์วัยประมาณ1 หรือ 2 ขวบและนักปราชญ์เดินทางมาเยี่ยมพระองค์ในเบธเลเฮมมัทธิวบอกเราว่าเขาพบพระกุมารกับนางมารีมารดาจึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้นทหารเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจนมัสการแต่ตั้งใจล้อเลียนและกระนั้นสิ่งนี้ก็มุ่งหวังไปสู่เหตุการณ์ครั้งที่สามเมื่อผู้คนจะคุกเข่าต่อหน้าพระเยซูซึ่งรวมถึงพวกเราด้วยเปาโลอธิบายเหตุการณ์นี้ไว้ว่าพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือแต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขนเหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงและได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซูและเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้า เราอธิษฐาน ข้าพระองค์เฝ้ารอคอยวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก อาเมน